ไปกินกันครับ
นี่ครับผมพอดี
เราว่าแฟน
เพียงข้างครับผมเพิ่นมาจากกรุงเทพเลยครับผม
คนจั่งซี้
โอ้เลามาแต่กรุงเทพบ่
แม่น
แฟนเลา
มีชาบูมา
แฟนเลาเฮ็ดกับข้าวเก่งเลาว่า
อ๋อ
แฟนเลาผู้เชี่ยวชาญเฮ็ดกับข้าว
เราแล้วสอนเขาเดี๋ยวมาบ่ล่ะ
เยอะ แล้วแล้วล่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
บ่อั่น
วิชารหัสปลา <laughs> ตัดไม้น้ำมูนี่ละตะเกียบ
บ่ไปแก บ่ย่างไปเอาอยู่หั้นก็ได้ อยู่รถก็มีอยู่เดะล่ะช้อน
นี่ครับผม
รถ
มากับน้องมัดก้าเป็นไงครับผมประสบการณ์
โอ้บรรยากาศดีมาก
ครั้งแรกที่มา
แล้วก็ เฒ่าพ่อเพิ่นแบบดีมากแล้วก็พี่ชายแบบเต็นท์ข้างๆเขาเจ้าก็ดีคือกันแบบ
แคมปิ้งกับพี่ ครับผมนี่แหละมิตรภาพ
คือแบบ
เนาะพ่อเนาะ
มิตรภาพแม่นครับ
บ่ ตอนที่ตั้งเต็นท์ที่แรกอะเฒ่าพ่อเพิ่นก็เอ้า เฒ่าแม่เพิ่นถามว่าเอ้า
เห็นเว้าลาว
คือเว้าลาวคือกัน <laughs> ตอนเราตั้งเต็นท์ก็เอ้าเฒ่าพ่อมาแต่ทางนำกันแล้วนี่ว่ะแล้วพอดีพี่เพิ่นมาแต่กรุงเทพเนาะ
อืม แม่น
เพิ่นก็น้ำใจงามคือกันบ่ได้แตกต่างกันกับคนอีสานเราคือกัน
ใจงามครับ ครับ
สุดยอด
ครับผมพ่อเพิ่นเป็นทหารเกษียณเนาะพ่อเนาะ
ทหารเกษียณ
เดี๋ยวเตรียมตาบ่พ่อ
บ่
<laughs> ปาหนามันสิบ่ขาวมันสิบ่หล่อนะ <laughs> เดี๋ยวมานั่งสัมภาษณ์พ่อเพิ่นเด้อว่าที่นี่
อาๆ
เอาให้พ่อเพิ่นเว้าให้ฟัง
ให้เพิ่นเว้าเรื่องราวชีวิตเนาะพ่อเนาะที่ผ่านมาประสบการณ์
โอ้บ่ต้องเว้าก็ได้ดอกชีวิตเป็นทหารนี่ล่ะ
ชีวิตทหารก็คือทหารเนาะพ่อ
เกษียณมาแล้ว
ครับ
แม่นทหารคือทหารล่ะนักรบก็คือนักรบ
นักรบก็คือนักรบอะ
ครับ โอ้แต่ว่าได้ข้อคิดจากพ่อเพิ่นหลายอย่างเนาะ
อา ครับ
ดีมากเลย
ได้หมู่ได้พวก
ครับแล้วที่ผมชอบบรรยากาศกางเต็นท์เนี่ยนี่แหละพ่อมันได้พ้อ
แม่น
มิตรภาพใหม่ๆแล้วก็ครับ
ส่วนมากอั่นไปพ้อกันจั่งใดมีแต่คนมีน้ำใจตั่ว
แม่นๆครับ
ครับ
คุยกันมีแต่น้ำ
แต่ว่าบ่รู้ล่ะรู้แต่ว่า
นักท่องเที่ยว
เห็นเฒ่าพ่อเพิ่นกับเฒ่าแม่เพิ่นแบบมีความสุขมากเลย
อืม
ผมเคยเห็นแต่อยู่ในโซเชียลครับ
แม่น
แล้วมื้อนี้มาเห็นกับตัวเอ้าตอนแรกผมนึกว่าแบบ เพิ่นพาลูกพาเต้าเพิ่นมาเที่ยวบ่
สองเฒ่า
ลูกเต้าเพิ่นพามาเที่ยวบ่ว่าซั้นบัดถามที่แท้มาสองเฒ่าว่าซั้นโอ
เพิ่นมาดินเนอร์กันสอง้เฒ่า
สุดสุดเลย
แม่นว่าเพิ่น
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ของเราสิมีโอกาส
คือสิบ่มีคือเพิ่นดอกติ
ได้มีแบบนี้บ่ล่ะ
สิมีคือเพิ่นบ่น้อเนาะ
พ่อนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับชีวิต
ให้แข็งแรงรักษาสุขภาพรักษาสุขภาพ
มีความสุขแม่ว่า
แข็งแรง
สุดยอดเลยครับ
สุขภาพแข็งแรงไปได้เรื่อยๆ ไประยะทางประมาณ
ต้องสุขภาพแข็งแรงเนาะพ่อ
แม่น200อย่าเกิน300กิโลต่อมื้อนี่ไปได้
ครับ
ที่สุดก็คือร่างกายเนาะพ่อเนาะ
ไปเรื่อยๆแม่นร่างกาย
ที่สุดก็คือ
พ้อคนบ่กินเหล้านั่นล่ะมันก็เลย
คือ
แม่นอยู่ดอกครับ
ขนาดเป็นเบาหวานเดะนี่
ครับ
คนเบิ่งบ่รู้เดะว่าเป็นเบาหวานยังคือบ่จ่อยเขาว่า
อืม ครับ
บ่จ่อยเราบ่กินเหล้า
อืม
เราบ่กินเหล้ามันเลยบ่บั่นทอนร่างกายปานใด
แม่นอยู่ครับมันบ่เมื่อยมันบ่โทรม
ครับ
แม่นมันบ่โทรม
มันบ่นั่น
บัดนี้คือจั่งถ้าสมมุติว่ามีหม้องใดออกกำลังกายมาจั่งซี้ก็ย่างตลอด
ครับ
ออกกำลังกายยามมื้อเช้าจั่งเจ็บเต้นแล้วก็ไป
อ๋อครับ
ร่างกายสำคัญมากเลย
เที่ยวไปเรื่อยๆ
แล้วพ่อเกษียณออกมานี่แล้วก็ตั้งแต่เป็นทหารออกมา ประสบการณ์ก็น่าจะหลายเติบ
หลายหลายครับ
หลายๆๆๆ
จั่งซี้ นี่แหละเนาะเขาเจ้าว่าเงินทอง มันก็เอาพอได้
พอได้กินได้ใช้
พอได้กินได้อยู่ได้กินแต่ว่าที่สุดแล้วก็คือร่างกายเราอะสำคัญ
พอได้กินได้ใช้
แม่นร่างกายสำคัญที่สุดเลย
ที่สุดเลย แม่นอีหลีถามเฒ่าพ่อเพิ่นเลย
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆนี่ ตอนนี้ผมขอกินเบียร์ก่อน <laughs> หยอกหยอก บ่ผมเล่นกีฬาพ่อผมเล่นกีฬาอยู่
อ๋อ
แม่นสิกินหลายมันก็น่าจะขับออกอยู่นะ
ถ้าเล่นกีฬานี่คุยกันดีอยู่
ผมคิดว่า แม่นครับผมเล่นกีฬาเกือบทุกอัน
ครับ
ทางนี้เล่นสมัยเป็นนายสิบใหม่ๆนี่คือเล่นตะกร้อ
อืมตะกร้อ
อืมนักตะกร้อ
เล่นตะกร้อ
โอ้ตะกร้อได้ทุกส่วนคือกันนะ
เลยนะ
แม่นบัดเทื่อนี้หลังๆมา นี่ล่ะผบ.พลคนปัจจุบันนี่ล่ะอยู่ร้อยเอ็ดเนี่ย
ครับ
พลตรีณัฐศรีอินทร์ แกพาไปเล่นรักบี้
อืม
รักบี้ติโอ้บ่เคย
ว่าตอนรักบี้เนาะได้ปะทะกัน
รักบี้ฟุตบอล แม่นเล่นรักบี้อั่นกับไอ้พ่อใหญ่ ชื่อเลาว่าจั่งใดวะเลาเกษียณแล้วล่ะ
ครับ
จปร.ชื่อจำชื่อเลาบ่ได้แล้วมันหลายปี123เหมือนกัน
ครับ
เคยมาเล่นเป็นตัวแทนฮอดเขต4อยู่เดะ
อืมครับ
สมัยแต่กี้มันบ่ค่อยมีรักบี้เนาะ
แม่นครับ
กีฬามันเลยบ่ได้เป็นตัวแทนเขต
มันบ่ค่อยมีคนรู้จักพร้อมเดะครับแต่เก่า
ผบ. พลคนซุมื้อนี้ แม่นครับผบ.พลคนซุมื้อนี้เลาเล่นรักบี้เก่งเลาเล่นทีมชาติรักบี้ทีมชาติ
บ้านนอกเราเนาะ ครับ
ฟุตบอลเลามักกีฬา
ครับ
อืม
ครับผมเดี๋ยวเราก็บรรยากาศเรื่อยๆเนาะ
ครับ
นี่ให้ชมเบิ่ง การประดับไฟครับโยงๆไปโลดครับเดี๋ยวก็งามเอง <chuckles> ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับแต่เขาเจ้ามืดเบิดแล้วครับก็มีไฟดวงสองดวงสว่างจักหน่อยแต่เหลียวมานี่ของเรานี่อยู่สูงพร้อมน่าจะเด่นกว่าหมู่เลยเนาะพ่อเนาะ
บัดนี้หลัง จากนั้น
<chuckles>
แม่นพออายุ50
ครับ
เกือบ50ปีนี่
นะครับผมเดี๋ยวมา คั่วถั่วดินกินครับผม ในห่อ ใส่เนยจักหน่อย เพื่อเพิ่มอรรถรส ว่าลืมฮอดช้อนครับผม <chuckles> แชะๆๆอันนี้เนยเค็มนะครับเนยเค็ม
การเป็นคนที่คิดและแคร์ผู้คน
เนี่ย หอมๆครับหอมๆ
ต้องดิ้นรนให้ใครว่าด
กินกับขนมปั
ี
ได้
งมื้อ
ทำอย่างนั้น
ได้
ทำอย่างนี้
กุญแจรถเด้
อยู่ล้นแล้ว
ลืมเขาไปเสีย
เอาหยังอีกบ่
เพิ่มอรรถรสความหอม
ทุกอย่าง มองตัวเองว่าเราเป็นใคร
นี่ขนมปังครับ
มีความสุข ใช่ไหม จริงๆไหม ไม่แน่ใจ
ยังก็แซ่บดอกจังหวะนี้ <chuckles>
เสีย ทุกอย่าง
นี่เมนูฟิวชั่นครับ
เพราะสังคมที่มันเปลี่ยน
ครับ
มันบ่ยากเด้ออ้ายอีหลี
ฉัน ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นไป
อืม
ในการ
เมื่อใด
เอาอยู่บ่
เพราะเหตุใด
ตอนนี้เนาะน้ำจักหน่อย
จึงลืมรักตัวเอง
เออ <chuckles>
อย่าพยายาม
ต้องอาศัยมัดกาได้มัดกาได้ถ้วยน้อยตักได้
เอาตัวเองไปให้ใคร
ตักน้ำกันเนี่ย
ถูกใจ
สั่นก็บ่ได้ว่านะ
ถ้าตรงนั้นรู้สึกว่าไม่ใช่ ถ้าฝืนทนแบบนี้ต่อไป ใครต้องเสียใจ
เขียน เห็นไหมครับนี่เม็ดกาแฟประมาณนี้
อย่าพยายามให้ตัวเองต้องถูกใจ
คั่วนี่แบบ ผสมครับคั่วกลางกับคั่วแก่
คนทั้งโลก
นี่เข้มข้นเลย คนได้ออกกำลังกายยามเช้า
อย่าพึ่งแค่ว่าใคร
ช่วยสิได้กิน
เขาจะโกรธ
นี่เช้าๆมาต้องไปจีบกาแฟดื่มกันครับ
ต่อให้ใคร มาโทษตัวเรา
ครับ
ใครไม่ชอบ
ตาผมขัวแก่จักหน่อยได้ไหม
ก็ปล่อยเขา
<laughs> มักแบบเข้มข้นเข้มข้น
ไป
ให้พ่อกับแม่เพิ่นชิมกาแฟครับเดี๋ยวลองชิมเบิ่งแม่
อืมดีหลายลูกพาชิม
เอาขนมอีกถุงนึงใส่บ่ได้ขึ้นมานำ
นี่ครับผมโอ้
กินวันนี้อร่อยน้องกระเทียม
ความสุขของตากับยายครับผม นี่
มาสู้กัน
<laughs> ได้การได้การนะโอ้ บรรยากาศหมอกกำลัง
บอก
สวยเลย
ประมาณ3 โมงวันนั้นจะกินเต็มที่
ครับ นี่ครับผม
มามองตัวเองว่าเราเป็นใคร
ตากับยายเพิ่นมานั่งชมหมอก บรรยากาศ
นี่เรากำลังมีความสุข ใช่ไหม จริงๆไหม ไม่แน่ใจ มันฝืนไปเสียทุกอย่าง อาจเป็นเพราะสังคมที่มันเปลี่ยนฉัน ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นไปเมื่อใด เพราะเหตุใดจึงลืมรักตัวเอง อย่าพยายาม เอาตัวเองไปให้ใครถูกใจ ถ้าตรงนั้นรู้สึกว่าไม่ใช่ ถ้าฝืนทนแบบนี้ต่อไป ใครต้องเสียใจ อย่าพยายามให้ตัวเองต้องถูกใจคนทั้งโลก อย่าพึ่งแค่ว่าใครเขาจะโกรธ ต่อให้ใคร มาโทษตัวเรา ใครไม่ชอบก็ปล่อยเขาพยายาม
อย่า
เอาตัวเองไปให้ใครถูกใจ ถ้าตรงนั้นรู้สึกว่าไม่ใช่ ถ้าฝืนทนแบบนี้ต่อไป ใครต้องเสียใจ อย่าพยายามให้ตัวเองต้องถูกใจคนทั้งโลก อย่าพึ่งแค่ว่าใครเขาจะโกรธ ต่อให้ใคร มาโทษตัวเรา ใครไม่ชอบก็ปล่อยเขาไป